คุณรู้จักเมืองโบราณไหม เรามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ผ่านเรื่องราวการเดินทางของเรา เมืองโบราณสมุทรปราการ อุทยานประวัติศาสตร์และศิลปะสถาปัตยกรรมที่มีชีวิต บนพื้นที่กว่า 800 ไร่ ที่แห่งนี้เกิดจากความทุ่มเท รวบรวมเพื่อรักษา สร้างสรรค์เพื่อสืบสาน และเปิดประตูเพื่อส่งผ่านอารยธรรมของสยามประเทศ โดยคุณเล็กและคุณประภัยวิริยพันธ์ที่ได้ทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจและกำลังสติปัญญา เริ่มต้นภารกิจทางวัฒนธรรม อย่างตั้งใจจริง และได้ส่งต่อภารกิจนี้สืบสานจากรุ่นสู่รุ่นมากว่า 60 ปี นับแต่พุทธศักราช 2506 จบจนถึงปัจจุบัน เราขอพาคุณย้อนเวลาณห้วงประวัติศาสตร์ของเมืองโบราณไปด้วยกัน ช่วงยุคต้นพุทธศักราช 2506 ถึงพุทธศักราช 2515 ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นโยบายแห่งชาติสวนทางกับวิถีของศิลปวัฒนธรรม เสน่ห์ความเป็นไทยกำลังจางหาย ทั้งสองท่านได้อุทิศเวลากำลังกายกำลังทรัพย์ เพื่อเก็บรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ ไม่ใช่เพียงสมุดบันทึก แต่เป็นที่ที่ผู้คนสัมผัสได้จริง จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเมืองโบราณสมุทรปราการ พิพิธภัณฑ์เอกชนกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกของมวลมนุษยชาติ ช่วงยุคกลางพุทธศักราช 2516 ถึงพุทธศักราช 2535 เพื่อให้เห็นภาพชุมชนสยามในอดีต จึงจำต้องรวบรวมเครื่องไม้ อาคารไม้ หลากหลายรูปแบบ ที่แสดงถึงอัตลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมท้องถิ่นอันแตกต่าง ทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจต่อยอดความคิดสู่การสร้างปราสาทสัจธรรมที่จังหวัดชลบุรี จุดเริ่มต้นพิพิธภัณฑ์เอกชนไม้แกะสลักที่สูงใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อสันติสุขของมวลมนุษย์ ช่วงยุครังสรรค์ พุทธศักราช 2536 ถึงพุทธศักราช 2543 คุณเล็กวิริยพันธ์ได้ศึกษาศิลปกรรม สถาปัตยกรรมโบราณจนเชี่ยวชาญ จึงริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งอันเป็นนามธรรมให้เป็นรูปธรรม ถือกำเนิดสถานที่แห่งใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองโบราณที่ไม่เหมือนที่ใดในโลก ทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างช้างสามเสียน ซึ่งคุณภาคเพียรบุตรชายคนโตได้สืบสานสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์เอกชนช้างเอราวัณโลหะขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อสันติภาพและมวลมนุษยธรรม ช่วงยุคบูรณะฟื้นฟู พุทธศักราช 2544 ถึงพุทธศักราช 2559 หลังการจากไปของคุณเล็กและคุณประภัยวิริยพันธ์ เมืองโบราณมีทายาทสานต่อเจตนารมณ์ดูแลทำนุบำรุงจบจนเข้าสู่ทายาทรุ่นที่ 3 ที่ยังคงเจตนารมณ์ของผู้สร้างบริหารงานภายใต้อุดมการณ์พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งแผ่นดินธรรมสยามประเทศ ช่วงยุคเจริญเติบโตพุทธศักราช 2560 จวบจนปัจจุบัน เมืองโบราณข้ามผ่านหลายทศวรรษ บูรณาการองค์ความรู้สู่การสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรม เพื่อให้เป็นที่ประจักษ์ตามวิสัยทัศน์ กลุ่มพิพิธภัณฑ์เอกชนที่ทันสมัยและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก แต่ความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วและวิถีชีวิตอันเร่งรีบของยุคสมัย ทำให้การรับรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไทยค่อยๆเลือนหายตามกาลเวลา ดังนั้นการฟื้นคืนประวัติศาสตร์จึงเป็นเรื่องที่ท้าทายของเมืองโบราณอยู่เสมอ เพราะวัฒนธรรมนั้นมีขอบเขตที่กว้างขวาง ลึกซึ้ง สัมผัสเข้าถึงได้หลากหลายมุมมอง เมืองโบราณจึงเป็นมากกว่าพิพิธภัณฑ์ที่รวมเรื่องเล่าในอดีต แต่เป็นที่ที่ประวัติศาสตร์ได้รับการชุบชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจสาเหตุของปัญหาในปัจจุบัน ที่ที่เราจินตนาการภาพอนาคตไปด้วยกัน เรายินดีและภูมิใจอย่างยิ่งที่จะพาทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจทางวัฒนธรรมไปพร้อมกับเรา 6 ทศวรรษแห่งการสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของคนไทยเพื่อคนทั้งโลก เมืองโบราณ สมุทรปราการ Wonders of Thailand เที่ยวไทยได้ในที่เดียว